เช้ามายังไม่ทันทำอะไรนะคะป้าป่าบอกว่านมหมดค่ะ เอาไปซื้อนมกันก่อนเลย เพราะป้าป่าเขาจะกินกับกาแฟนะคะ ที่ประจำนะคะ ของลดราคา มีอันนี้น่ากินพอดี แปดสิบเยนซื้อเลยค่ะ เดี๋ยวนี้แบบพวกช็อกโกแลตมันจะแบบร้อยกว่าเยนขึ้นนะ อย่าลูก อันนี้ขนมปังนะคะ ใส่มายองเนสแล้วก็น้ำตาลค่ะ มันก็จะแบบมีรสชาติมากกว่าเนยน้ำตาลนะคะ หนูดูเนี่ย เทียร่าเป็นเด็กที่แบบว่า โอ๊ย เป็นเด็กตัวเล็กๆแต่แบบช่างกินอะ <laughs> อย่าลูก มาแย่งมาม่ากินนะลูกฮะ หาดูเขาดูเขา อื้อหือ มาม่ามาม่ากินของมาม่าไม่ใช่ของหนูจ้า เดี๋ยววีออกไปข้างนอกกับป๊าป๋านะคะ เนื่องจากงานเข้า ส่งของผิดค่ะ ใส่ที่อยู่บ้านเก่าสมัยนู่นน่ะ ก็เลยต้องไปเอาของที่บ้านนู้น บ้านตรงโทโยยาม่าเลยนะคะ คือเป็นเว็บที่แบบมันแบบมีที่อยู่เก่าอยู่ค่ะ แล้วแบบไม่รู้ทำท่าไหน ส่งที่อยู่เก่าซะงั้น อันนี้คือมาที่บ้านโทโยยาม่านะคะ เป็นบ้านเก่าก่อนที่เราจะย้ายไปอยู่บ้านปัจจุบันนะคะ คือของมาส่งที่บ้านเนี้ย ซึ่งไม่รู้มีคนอยู่ไหม มันเป็นบ้านที่แบบว่าเจ้าของเขาเขาไม่ได้อยู่เขาเลยปล่อยให้เราเช่า แต่ตอนนี้ไม่รู้ใครอยู่อะค่ะ แล้วทำไมเขาเก็บของเราไว้หรืออะไร แต่จริงๆแถวนี้คือสะดวกนะคะเนี่ย อีกประมาณสิบกิโลก็ถึงตัวเมืองนาโกย่าค่ะ คือไม่ไกลจากนาโกย่า แต่ข้อเสียก็คือแบบมันไม่มีสถานีรถไฟนะคะ สถานีรถไฟที่ใกล้ๆคือแบบไกลเลยอะ แต่มีรถบัส นั่งรถบัสเข้าไปในซากาเอะได้เลย และบ้านคือค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปในซอยก็ถึงเลยอะ คือแบบ ใกล้ถนนใหญ่อะ เนี่ยเข้าซอยข้างหน้านี้ นี่ใกล้ใกล้ทุกอย่างเลยด้วย จริงๆก็อยากซื้อ ตอนนั้นจะซื้อบ้านหาซื้อที่ดินแถวนี้ แต่ว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองที่เล็กมาก แล้วแบบ ไม่มีอะ ไม่ ไม่ค่อยมีที่ดินขายหรือแบบ ไม่ค่อยมีที่ถูกใจว่าง่ายๆ ก็เลยต้องไปได้อยู่ที่บ้านปัจจุบันนะคะ อ๋อ นี่มีคนมาเช่าอยู่แล้ว แล้วปัญหาคือแบบของเรามาส่งบ้านนี้เราเก็บไว้อะทาดาได้มาแล้วค่ะ โอ้ยเขาเก็บไว้ให้ อ๋อ เป็นคนมาเช่าใหม่ โอ้ยเขายังชั่วหน่อย <laughs> ได้มาเรียบร้อย โอ้ยเขายังชั่วหน่อย และเนี่ยค่ะข้างหน้าเนี่ยทำไมกลายเป็นบ้านใหม่หมดเลยไม่คุ้นเลย แสดงว่า อ๋อมีบ้านมาสร้างขายใหม่เต็มเลย ว่าไอ้แปลกๆ บรรยากาศเปลี่ยนไป บ้านนี้นะคะ ใกล้กับเนี่ยค่ะ House of กับ Book กับ House of นะคะ Off House Off House ก็เนี่ยค่ะ เป็นที่ร้านขายของมือสอง ที่เวลาใครมาที่บ้านเราก็ต้องมาเดินนะคะ แล้วก็ข้ามถนนไปฝั่งตรงนู้นก็มีร้านกล่องดำขายของมือสองอีกที่หนึ่งค่ะ และนี่ เค เอฟ ซี สมัยก่อนไม่มีนะคะ เพิ่งมี แต่แต่แถวนี้มันก็สะดวกจริงอะค่ะ อืม แต่จากบ้านเนี้ยคือห่างจากบ้านบ้านที่เราอยู่ปัจจุบัน สิบห้า กิโลค่ะ ออกนอกเมืองไปอีก สิบห้า กิโล ก็คือถิ่นแถวนี้นะคะ เมื่อกี้โทโยยาม่าใช่ไหมคะ แล้วก็เนี่ยตรงมานิดนึงก็เป็นโคมากิ โคมากิก็คือเมืองที่เคยอยู่เหมือนกัน แล้วก็พอเลยโคมากิไปก็ถึงจะเป็นฟุตโซนะคะ ก็เรียกว่าอยู่ในแถบโซนที่เราคุ้นเคยดี มาแถวนี้ก็แบบคิดถึงแถวนี้ขึ้นมานะคะ คือบ้านเราเนี่ยไม่เคยคิดจะไปอยู่ในตัวเมืองนาโกย่า เพราะว่าเช่าบ้านแบบเป็นเป็นหลังมาตลอดใช่ไหม เพราะเวลาหาบ้านเป็นหลังเนี่ย พออยู่ประมาณนอกเมืองเนี่ยมันก็จะแบบค่าเช่าแสนกว่าเยนอ่ะ มันก็ยังโอเค แต่ถ้าเป็นในนาโกย่าส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบคอนโดอ่ะ เป็นเขาเรียกคะแมนชั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีพื้นที่ก็เลยไม่ค่อยชอบ ก็เลยส่วนใหญ่อยู่ข้างนอกเมืองนะคะ แต่ก็ไม่ได้นอกมากขับรถเข้าไป สิบยี่สิบกิโล นี่มาแวะนิโทรินะคะ แบบ อุ้ยทำไมคนเยอะๆ อุ้ยคริสต์มาสธีมมาเลย อันนี้เขาบอกว่าเป็นแบบแห้งเร็วนะคะเนี่ย แต่ผ้ามันไม่ค่อยนุ่มเลย อันนี้นุ่มนุ่ม นี่อันนี้ไว้ใส่อยู่บ้านนะคะ ถ้าเกิดแบบหนาวๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ดีนะคะเนี่ย ห่มผ้าไปด้วยเล่นสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายสะดวก อันนี้คืออะไร ทำไมต้องเป็นน้องคนนี้ เอ๊ะ ปกติผ้าม่านอยู่แถวนี้ทำไมเขาเปลี่ยนไปไหนแล้วเนี่ย คือจะมาหาซื้อผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านเขาบอกอยู่ชั้นสองนะคะ เขาแบบจัดใหม่ ชั้นสองก็จะเป็นพวกแบบโซฟา เครื่องใช้ต่างๆนะคะ เนี่ยแล้วก็แบบไม่มีโซฟาแบบที่บ้านเราเลยอะ เอสีแบบธรรมดาธรรมดาไม่มีกันหรือคะเนี่ย ต้องการสีเรียบ อ๋อ อันโน้น อันโน้นเจอละ สีแนวๆนี้ นี่ค่ะ จำเป็นจะต้องเลือกอันที่เขียนบอกว่าโบเอ็นนะคะ ก็คือกันไฟไม่ไม่ติดไฟง่ายค่ะ ก็คืออันนี้นะคะ โอ้ยหนักมากเลยอะ ทำไมมันหนักถูกหรือเปล่าเนี่ย ร้อยสามสิบห้าเซน นี่อันนี้เดี๋ยวถ่ายไปให้เร็วดูเขาบอกเขาอยากได้เตียงแบบนี้ แล้วก็ข้างล่างเป็นโต๊ะ เพราะว่าในห้องเขามีมันเป็นโต๊ะคอมอะ อยากได้โต๊ะอีกอันหนึ่งเป็นโต๊ะแบบหนังสือ เขียนหนังสือโดยเฉพาะ อ๋อ ประมาณแบบนี้นะคะ นี่ขึ้นบันไดได้ง่ายๆหน่อยแบบเนี้ย อุ๊ย แต่ถ้าทางมันจะเต็มห้องเกินไปเปิดตู้ไม่ได้แน่ๆเลย นี่มองไปเห็นตัวอะไรไม่รู้น่ารักจังเลย ยืนสูง <laughs> ตัวอะไรอะ
Walking away. Maybe lost your tongue somewhere, don't know what to say. Stop and run around, oh, you act like a kid. I am not your mama, just a
นี่แวะมาที่บ้านนี้นะคะ เอาขยะกับถุงขยะ แล้วก็ผ้าม่านมาไว้ให้นะ เดี๋ยววางไว้ให้ที่หน้าบ้านเลย เพราะว่าไม่อยู่ เดี๋ยววันนี้จะออกไปกับเลโอนะคะ เพราะว่าลินะเพื่อนมาเล่นที่บ้านและลิคุไปเล่นบ้านเพื่อน เพื่อนมาเล่นด้วย เพื่อนสนิทเขาอีกคนหนึ่ง
それをアメリカの公式で発表してるよ。
เมื่อวานไปอีออนไกลวันนี้มาอีออนใกล้บ้านนะคะ ก็แบบชีวิตคนแบบต่างจังหวัดหน่อยก็แบบไปแต่อีออนเนี่ยแหละ <laughs> ร้านนี้เราไม่ค่อยมานะคะ เป็นร้านแบบสปาเกตตี้ จะมีร้านเปิดใหม่ตรงนี้วันที่สิบสามเดือนหน้า ร้านฮัมบากุ ไม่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 ชอบเลยสิ <laughs> ไม่รู้จะกินอะไรก็กินร้านญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ ง่ายดี อาหารญี่ปุ่นเลยจบ ช่วงนี้ก็เป็นคากินะ หรือว่าหอยนางรมอะแล้วก็เดี๋ยวซื้อกลับไปให้ป้าป่าด้วยนะคะ นี่ที่ออกมากินเพราะว่าป้าป่าเขาหิวข้าว อยากกินข้าวแล้วรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปซื้อมาให้ เดี๋ยวมากินก่อน อ๋อ วันนี้เลโอสั่งเซตอุด้งนะคะ แหมเห็นอุด้งแล้วก็คิดถึงริคุ แต่วันนี้ไม่ได้มาอะไร เดี๋ยวไปรับที่ริคุบ้านเพื่อนตอนหกโมงเย็นโหดูอาหารเต็มโต๊ะมากนะคะ มีเต้าหู้ด้วยเพราะว่าเลโอก็ชอบกินเต้าหู้ แล้วก็โปเตโต้นี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตกินมาตั้งแต่เด็กเลย เพราะว่าสมัยเด็กๆกินอะไรไม่ได้เลยนอกจากโปเตโต้เพราะแพ้แป้งนมไข่ <laughs> ไปไหนก็จะกินแต่โปเตโต้ฟราย เอาแล้วก็มีสั่งอิกุระมาเพิ่มต่างหากอีก โอ้โห หลายอย่างมาก จริงๆตอนอยู่บ้านมาเหมือนเห็นหนูกินอะไรมาแล้วแล้วเนี่ย นึกว่าหนูจะสั่งน้อยซะอีก โอ้โห
And be responsible. Be responsible. It's my, So I hold you accountable. So grow up and be responsible. Be responsible. It's my heart.
หมดทุกสิ่งนะคะทุกคน แล้วก็มาซื้อของซูเปอร์กับเลโอกันนะคะ เนี่ยเสื้อที่ใส่ซื้อเมื่อวานเลยใช่ไหมเนี่ย เพิ่งสังเกตว่าเป็นเสื้อที่ซื้อเมื่อวานทั้งเซ็ต <laughs> ทั้งกางเกงด้วยนี่โอ้ยพอดีหมดเลย อะไรคะเนี่ย เนกิหอมอะไรทำไมหน้าตาน่ารักจัง นี่เขาลดราคาซื้อไปฝากลิคุอะ แล้วก็ซื้อหมูนะคะ แบบที่เขาแบบหั่นบางเฉียบอะเพราะป้าปาเขาบอกว่าถ้าหั่นธรรมดามันแบบมันจะแข็งไป นี่แบบ Black Friday ก็เลยมี Black Dorayaki นะคะ ดูน่ากินขึ้นมาเฉยเลย นี่ก็เป็นเด็กที่แบบชอบกินไอติมฮาเกนดาสซื้อสองอัน
あ、友達
เอาให้เพื่อนอีกอ้าว
友達食べて
อ๋อโอเคโอเค เพื่อนบอกเพื่อนอยากกินก็ซื้อให้เพื่อนจ้า นี่นะบอกว่าจะกินสักอย่างนินจาเมชิอ๋ออันนี้เอารสนี้แล้วกันลูกเอารสนี้ก็ได้มันไม่มีทีนี้ก็ไปจ่ายเงินค่ะ
So I hold you accountable, accountable. So grow up. It's cheating season for God knows reason. Stop making up excuses when I simply don't care. Why don't you just move on? We ain't going nowhere. I got enough
ไลล่าหมามามานี่นี่ลูก
Then hang around and wait for you. I said I got enough to do than sit around and wait for you to grow up, yeah, and be responsible.
นอกแน่ お座り。ライラお座り。はい、レイお座り。レイお座り。お座り、レイ。お座り。レイ。はい、オッケー。いい子、みんないい子。はい、みんな。伏せ。伏せ。伏せ。リリ、伏せ。リリ、伏せ。なんだそれ、リリ。はい、いい子、いい子。いい子、いい子。はい、いい子。
And be responsible. Yeah.
อยู่บนโซฟาแล้ว ต้องพาริโคไปซื้อสมุดนะคะ สมุดหมด
で、ママが、うんと、いいよって言って誰も、誰も
แล้วก็มาอีกแล้วเนี่ยค่ะ มาแต่อีออนทุกวี่ทุกวัน พาลิคุมาซื้อเชือกรองเท้าเหมือนลินะนะคะ ลิคุมาเลือกสิเอาไหนลูก แล้วดูดูรองเท้าเขา โอ้ย ไปนั่งผูกเชือกรองเท้าลูกไป อันนี้นะคะ จะซื้อสีนี้ให้เขา เขาบอกเขาเลือกอันนี้ และที่วันที่น้องเขามาซื้อสมุดก็ไม่มาซื้อนะคะ ต้องมาซื้อคนละวัน ใช่ไหม คันจิร้อยห้าสิบ ก็สมุดวาดรูปเล่นนะคะ แล้วหนูไม่มีปากกงปากกายังลงยังลบไม่ซื้อเลยเหรอลูก มีไหมยังลบมีไหม ไม่ซื้อ มันมีแล้วใช่ไหมเนี่ย ปากกาหนูได้ดินสอนิ่งชอบสั้นๆอยู่ <laughs> เนี่ยเป็นคนที่แบบมาซื้อแค่นี้จบ ไม่เหมือนลีน่านี่นะ จะต้องโอ้โหดูนู่นนี่นั่นนะ ก็ลิคุขอซื้อมิสเตอร์โดนัทนะคะ อันนี้ของโปรดมาม่า ว่าจะซื้อนิดเดียวทีไรซื้อเยอะทุกทีอะ ไม่ไม่ทำไมเขาไม่ยอมเปลี่ยนเป็นธีมคริสต์มาสสักทีเนี่ย <laughs> มาม่าอยากซื้อธีมคริสต์มาส ยังเป็นโปเกมอนอยู่เลย อ่ะหนูถือไป ลากันไปด้วยภาพถ่ายดวงดาวของเลโอนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน
Then hang around and wait for you to grow up and be responsible. It's my heart, so I hold you accountable, accountable. So grow up.